สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแซมเอ้ยไม่ใช่วันนี้ผมเคอรี่จะมาพูดถึงการฝึกซ้อมในแต่ละวันนะครับ อย่างคร่าวๆของผมว่าวันหนึ่งเนี่ยผมซ้อมอะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า เริ่มแรกเลยนะครับ เป็นการ jump step กับดัมเบลนะครับ ซึ่งแม้จะเป็นการฝึกซ้อมง่ายๆนะครับ แต่ก็เป็นการเพิ่มกำลังขานะครับ ซึ่งช่วยให้เราเนี่ยชูตได้ไกลขึ้น แล้วก็มีกำลังในการส่งบอลออกไปนะครับ ผมก็ซ้อมอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยก่อนเข้า NBA นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะไปฝึกซ้อมการออกตัวนะครับ โดยเราจะใช้สายรั้งเนี่ยนะครับผูกไว้กับตัวผมนะครับ แล้วก็เทรนเนอร์นะครับ ซึ่งผมจะใช้แขนข้างที่ถนัดเนี่ยนะครับเลี้ยงบอลไปด้วย หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะมาซ้อมชูตนั่นเองครับ ต่อจากการดึงตัวเมื่อกี้นะครับเนี่ยจะทำให้การออกตัวแล้วก็เวลาเรา jump shoot เนี่ยมัน jump ออกไปได้เร็วนะครับ เวลาผมยิงเนี่ยฟื้บฟ้าบฟื้บฟ้าบยิงออกไปได้เร็วจริงๆเลย ต่อไปเป็นการฝึกที่ผมชอบที่สุดนะครับ คือการฝึกกับลูกเทนนิสนั่นเอง ก็เป็นการเลี้ยงบาสไปด้วยแล้วก็เด้งลูกเทนนิสไปด้วยนะครับ เป็นการฝึกประสาทเวลาเราทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน ก็จะช่วยเพิ่มทักษะในการเคลื่อนที่ของเราในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะครับ เคยดูในคลิปไหมครับที่ผมโหลดแบบดิจิตอลดิจิตอลนั่นแหละครับโอ้ยลวงผมไม่ได้หรอกไม่ได้กินกันง่ายๆ ก็เพราะการฝึกเนี่ยนะครับเวลาที่ผมเลี้ยงบอลไปด้วยเนี่ยผมไม่ได้สนใจว่าผมกำลังเลี้ยงบอลอยู่นะครับ ผมเนี่ยต้องจดจ้องอยู่กับลูกเทนนิสทำให้ตอนแข่งเนี่ยผมสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างเพราะว่าผมไม่ต้องพะวงเรื่องการเลี้ยงบอลซึ่งนั่นมันสำคัญมากสำหรับ point guard อย่างเรา ต่อไปจะเป็นความถึกนะครับจะอาศัยว่าแต่แม่นอย่างเดียวไม่ได้นะและต้องรักษาระยะเวลาความแม่นไว้ให้ได้นานด้วยนะครับก็เพราะว่าตอนแข่งเนี่ยเราไม่ได้แข่งกันแค่10นาที20นาทีนะครับเราแข่งทีกันเป็นชั่วโมงโอ้โหบางทีคนดูยังเหนื่อยเลยโดยวิธีการซ้อมนะครับ ผมก็จะซ้อม8จุดนะครับจุดละ8ลูกลง แล้วก็จะชูตจนกว่าจะชูตไม่ไหวครับ ซึ่งโดยปกติแล้วผมจะชูตให้ได้ 120 ลูกถึง 130 ลูกลงนะครับ ไม่ว่ามันจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนก็ตาม ที่สำคัญนะครับ ตอนซ้อมเราต้องทำอย่างเต็มที่นะครับ นั่นก็คือจริงจังแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ เพราะว่าถ้าเกิดตอนซ้อมแล้วยังทำไม่สำเร็จเนี่ย แข่งจริงจะสำเร็จได้ยังไงลืมบอกครับสุดท้ายครับที่ผมชูตแม่นแบบนี้เพราะว่าผมดูเพจ NBA Time มันเองครับยังไงก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับผม โอ้ยเหนื่อย